สวัสดีครับ พบกับ Car of Know อีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไร เชิญติดตามรับฟังได้เลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่วยกดแชร์กันด้วยนะครับ รถเสียระหว่างทางทำยังไงดี 1. สติ เป็นสิ่งที่ควรมีที่สุดยามที่เกิดเหตุฉุกเฉินขึ้น เพราะหากขับขี่อยู่แล้วคุมสติไม่ได้ อาจเกิดอุบัติเหตุทันที 2. ยางอะไหล่ รถทุกคันต้องมีมาให้อยู่แล้ว แต่ก็มีบางคนที่ถอดออก เพราะรู้สึกเกะกะ หนักรถ หรือขวางทางถังแก๊ส จึงเอาออก ซึ่งจริงๆแล้วไม่สมควรเอาออกอย่างยิ่ง ถึงแม้จะไม่ได้เดินทางไกลก็ตาม เพราะหากรถเกิดยางแตก ยางแบน และอื่นๆเป็นต้น ระหว่างทางขึ้นมาแล้วล่ะก็ มียางอะไหล่ไว้เปลี่ยน ก็ดีกว่าต้องจอดรอขอความช่วยเหลือ หรือบดยางเส้นนั้นไปจนถึงอู่ เผลอๆบดมากๆ จนปะไม่ได้ ก็ต้องเสียเงินเปลี่ยนใหม่ทั้งเส้น 3. เครื่องมือประจำรถ ส่วนมากจะมาพร้อมกับยางอะไหล่ โดยจะมีแม่แรง ตัวขันแม่แรง ตัวขันน็อตล้อรถ และอื่นๆเป็นต้น ซึ่งอุปกรณ์ในส่วนนี้ นอกจากจะนำมาใช้เปลี่ยนล้อได้แล้ว มันยังสามารถใช้ยกใต้ท้องรถ เพื่อตรวจดูตรวจสอบอาการผิดปกติ ที่อาจเกิดขึ้นโดยสาเหตุอื่นได้อีกด้วย 4. อุปกรณ์ช่วยเหลืออื่นๆ เช่น ไฟฉาย สายพ่วงแบตเตอรี่ ป้ายไฟสัญญาณเตือน ตัวตัดเข็มขัด และที่ทุบกระจก และอื่นๆเป็นต้น แม้จะดูว่าเยอะ แต่มีไว้ใช้ ดีกว่าจะใช้แล้วไม่มี 5. น้ำเปล่าขวดใหญ่ ดูแล้วเหมือนจะไม่สำคัญ แต่ถ้าหากรถเกิดความร้อนขึ้น คุณก็สามารถนำมันมาเติมแก้ขัด เพื่อขับรถไปเข้าอู่ที่ใกล้ที่สุดได้ แต่ควรจำไว้ด้วยว่า อย่าเปิดฝาหม้อน้ำในขณะที่มันยังร้อนอยู่ เพราะน้ำที่เหลืออยู่ภายใน อาจพุ่งออกมาโดนร่างกายของคุณทำให้บาดเจ็บได้ ควรรออย่างน้อย 15 นาที แล้วจึงค่อยเปิดฝาหม้อน้ำออก 6. อุปกรณ์ช่าง เช่น ไขควงปากแบนหรือแฉก คีม ประแจเบอร์ต่างๆ สายรัด cable tie น็อตตัวผู้ตัวเมีย และสกรูเบอร์ต่างๆ และอื่นๆเป็นต้น บางครั้งคุณอาจจำเป็นต้องงัดแงะ แกะไข หรือขันในจุดต่างๆ 7. ท่อนเหล็ก หรือไม้ท่อนยาวๆ นำมาใช้ได้ในกรณีที่เพิ่งจอดรถ แล้วเครื่องยนต์ยังร้อนอยู่ พอกลับมาแล้วสตาร์ทไม่ติด และเช็คแล้วว่าแบตเตอรี่ยังดีอยู่ หรือเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ คุณสามารถนำมากระทุ้ง หรือเคาะเบาๆที่ไดสตาร์ทได้ เพราะไดสตาร์ทอาจเสื่อมแล้ว จึงทำให้สตาร์ทรถไม่ติด 8. ลวด สามารถเอามาใช้ได้ เมื่อท่อไอเสียรถยนต์เกิดขาดแล้วครูด หรือลากไปกับพื้นถนน ให้รีบจอดเข้าข้างทางเมื่อได้ยิน หรือรู้สึกตัว จากนั้นเอาลวดมาผูกมัดให้แน่น เพื่อใช้งานชั่วคราวไปก่อน และไปหาอู่ซ่อม และอย่าใช้เชือกฟาง cable tie หรือเชือกที่ไม่ทนความร้อนมาผูก เพราะตัวท่อมีความร้อนสูง อาจทำให้เชือกที่นำมาผูกท่อขาด ทำให้ท่อหลุดร่วงลงมาที่พื้นอีกครั้ง และสุดท้ายที่ลืมไม่ได้เลย และเชื่อว่าทุกคนคงไม่ลืม ก็คือโทรศัพท์มือถือ หรือสมาร์ทโฟนนั่นเอง เพราะหากที่กล่าวมาทั้งหมดด้านบน คุณไม่ได้เตรียมมาเลย โทรศัพท์จึงเป็นสิ่งสุดท้ายที่คุณจะพึ่งได้ เนื่องจากคุณสามารถโทรขอความช่วยเหลือได้ ทั้งจากครอบครัว เพื่อน หรือเบอร์โทรช่วยเหลือฉุกเฉินต่างๆ รวมไปถึงอู่ซ่อม และอื่นๆเป็นต้น ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่อง รถเสียระหว่างทางทำยังไงดี ถ้าถูกใจโปรดกดไลค์ ดูมีสาระโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่แน่ๆ โปรดกด Subscribe ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไร โปรดติดตามกันด้วยนะครับ